บอร์ดไม่มีทางจมน้ำบอร์ดมีอากาศอยู่ข้างในมันลอยน้ำนะครับผม แล้วก็ อันดับแรกสำหรับคนไม่เคยพายนะครับผมอันนี้คือ center ครับ เนี่ยครับผม นี่คือลำตรงกลางของบอร์ดนี่คือ center นะครับผม ถ้าที่ไม่เคยพายยังหา balance ตัวเองไม่ได้นะครับผม ขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับผม อันดับแรกเลย คุกเข่านั่งลงไปเลย คุกเข่านั่งลงเลย ให้ตัวเรา แกนลำตัวของเราอยู่ตรง center เริ่มจากไหล่ขาออกซ้ายขวา พอพายไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมจนมั่นใจวิธีการยืนฟังดีๆครับเดี๋ยวผมจะไป พายไปย้ำเตือนอีกทีหนึ่งที่หน้างานจริงวิธีการพายนะครับผมตั้งไม้ตรงนี้นะครับผมเป็นการช่วยพยุงเรา ค่อยๆพยุง ทีละข้างนะครับผม ด้านหลังเห็นไหมครับผม แล้วก็การยืนที่ถูกต้องนะครับผม การยืนที่ถูกต้องนะครับผม เท้าสองฝั่งนะครับผมให้ยืนให้ขนานกับหัวไหล่ครับ ให้ขนานกับหัวไหล่ถ้ายืนกว้างไป บอร์ดจะโคลงเคลงไปมา
สีอะไรก็ได้
โคลงเคลงไปถ้ายืนแคบไป ตัวเราจะโคลงเคลงไปมาเวลาบอร์ดชนกับเพื่อนบอร์ดชนกับริมตลิ่งตัวเราจะโคลงเคลงไปมาแต่ถ้ายืนพอดี balancing พอดี มันจะแบบ แข็งแรงครับเขาเรียกว่าเป็นฐานที่แข็งแรงแล้วเวลาพายนะครับผม
สีเล็กๆ
ปรับระดับของแต่ละคนไม่เท่ากันครับผมผมจะยกตัวอย่างจับนี้นะครับผม เอามืออย่าจับแบบนี้นะครับจับแบบนี้ได้พายเล่นๆได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่า อยากพายที่ถูกต้องอนาคตเราไปพายในทะเลน้ำตกภูเขาแม่น้ำผมคิดว่าผมได้ ส่งต่อเวทีที่ให้พื้นฐานการพายที่ดีให้กับทุกท่านแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าแบบพายเอารูปเอาคอนเทนต์เล่นๆเนี่ยพายไงก็ได้แต่ถ้าพายถูกต้องวันหนึ่งอยากซื้อบอร์ดมาพายด้วยกันหรือไปพายเองออกทริปเองวิธีการพายที่ถูกต้องนะครับผมมือนะครับผม จับตรงนี้ไว้นะครับดูนะครับทุกท่านจับตรงนี้ไว้นะครับผม พายกดลงตรงๆนะครับผมด้านลำบอร์ด มันจะพุ่งไปด้านหน้านะครับผม พายกดลงตรงๆนะครับ
เก้าพาวันเดียว
มันจะพุ่งไปด้านหน้าอย่าโน้มตัวไปด้านหน้าอย่าโน้มตัวไปด้านหลังพยายามยืนตัวตรงไว้นะครับถ้าไม่มั่นใจไงคุกเข่าไว้ก่อนเลย นะครับผมถ้าแบบว่าโคลงเคลงเรายืนผิดหรือเปล่าคุกเข่าไว้ก่อนเลยแล้วทบทวนสิ่งที่ผมได้แนะนำไป คือการหา balance ตัวเองเมื่อกี้มันโคลงเคลงเพราะว่าเรายืนกว้างไปเรายืนมา เฮ้ยพอดีโอเคมันไม่โคลงเคลงแล้วมันแน่นหนาแล้วนะครับผม พายด้านข้างกดลงไป พายด้านข้างกดลงไป ลงไปแบบนี้นะครับ มีคำถามอะไรไหมครับผม ความสูงเดี๋ยวจะปรับเดี๋ยวให้พี่เขาเป็นคนแนะนำ
ครับ สุดหมายถึงว่าคือ สลับข้างเหรอครับทำหลักแล้วน้ำเนี่ยที่จะไปพาย จะกึ่งไม่ได้ไหลมากเนาะ <coughs> มันจะบอร์ดตัวบอร์ดเนี่ยถ้าเราสูบลมเนี่ย ดูจากทรงแล้วมันน่าจะมีใครอ้วนเกินผมสูบมาตรฐานคือ 12 ปอนด์เนี่ย บอร์ดมันจะอยู่เหนือน้ำมันจะไม่กินแรงอย่างที่คิดเลยถ้าบอร์ดที่บอร์ดแรงที่เป็นบอร์ด เป็น คาร์บอนไฟเบอร์หรือเป็นอะไรพวกนี้มันจะอยู่เหนือน้ำเนี่ยเรา พายแค่แบบวาดตรงๆเนี่ยครับมันจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วแล้วส่วนทางสมมติความสูงเนี่ยสมมติเราวัดอย่างนี้เลย เราสมมติเราสูงนี่ประมาณให้เกินฝ่ามือเราไปประมาณนี้ ประมาณสักคืบหนึ่งครับวัดจากเงี้ยโดยที่เพราะว่าเวลาเรายืนเนี่ยผมเห็นแล้วบางคนจับไม้แล้วมันสั้น เอามันสั้นปุ๊บ มันจะเกิดการอะไรล่ะ เราจะงอไปข้างหน้าแล้วโดยที่เราจับเท่าเดิมงอไปข้างหน้าตานี้เสีย balance คือเราเลยต้องให้สูงกว่าตัวเราประมาณคืบหนึ่งแต่จับพอดีครับแต่ถ้าใครชอบ ยาวกว่าไม่มีครับผม
เปล่าพี่ลองแบบ
อ๋อ เหรอครับตรงนี้เขาถามครับก็ครับคือยาวกว่ายังไงก็ได้ ยังไงก็มีโอกาสที่เราจะอ่ะเนี่ย ขออนุญาตครับ ถ้าเกิดมันสั้นมันแน่นอนเลยถ้าเกิดคนพายไม่เป็นครั้งแรก ปึ๊บแน่นอนเลยงอแล้วครับแต่ถ้ายาวอย่างนี้จับอย่างที่บอกครับถูกต้องจับปุ๊บ เราจะกดนี้เลย เราไม่ต้องโน้มเรื่องโน้มแต่ถ้าคนที่แบบ advance แล้วเขาก็จะ มีงอได้อะไรได้ครับ ประมาณนี้ครับคือวัดจาก นี่เลยส่วน ให้คืบหนึ่งหรือแม้เรา มั่นใจว่ามันถึงพื้นน้ำแน่นอน ช่ำเดี๋ยวอันนี้ต่อครับ
โอเคครับ ท่านที่สนใจจะพาย
เดี๋ยว
ใครที่ยังลังเลอยู่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับผม
ไปดูได้งาน
ดู